อืม อืมพี่น้อง อืมอืม อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้ตำกุ้งสุกเนาะพี่น้องเนาะใส่สะตอนำเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดเบิ่ง เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ได้เมนูตำมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าเนาะจ้า <laughs> แซ่บๆนัวๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ได้ผักขาคือเก่าล่ะพี่น้อง ผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะ อืมนี่ ยอดกฐินพี่น้อง อ่อนๆเลยเนาะจ้า มาแซ่บๆนำกันเลยเนาะจ้าอืม อืมพี่น้อง อืมอืม อืม สะตอเม็ดใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ข้าวปุ้นพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยอะ อืม อืมอืม อืม แซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องตำใส่น้ำปลาร้าเนาะ อืม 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 ขึ้นจมูกเลยพี่น้อง อืม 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 ใส่ลงไปจ้ะ อืมแซ่บๆนัวๆคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืม ผักขาพี่น้อง หรือว่าชะอมเนาะพี่น้องเนาะ อืม กุ้งสุกตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง กินแล้วมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะเขือม่วงนำพี่น้อง อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวคือเก่าเนาะจ้ะ อืม ป๊าดพี่น้อง จี๊ดจ๊าดคักพี่น้องเอ้ย ยอดกฐินพี่น้อง อืม อืมน้ำก็นัวคัก ตำเองแซ่บเองเนาะพี่น้อง ตำยามใดแซ่บยามนั้น <laughs> อืม แจ่วผักขาพี่น้อง อืม อืม ใส่สะตอนำพี่น้อง เผ็ดคือเก่าพี่น้อง คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ อืม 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 มะเขือก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บหลายเนาะจ้ะ อืม เผ็ดสะใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ อืม เอาละเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งมากดไลก์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะพี่น้อง ทางเพจและ YouTube เนาะจ้ะ สาวนุชก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ สาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า